สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Tekken แบบพื้นฐานนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าโชคครับ เกิดเนื่องมาจากว่าผมได้ไปพิมพ์ถามใน story Facebook เล่นๆครับว่า มีอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการสอนเล่น Tekken ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า บางคนเนี่ยเขาก็อยากเห็นนะครับ เขาก็เลย ตอบโพลไปนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นให้ดูนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 3 part อย่างนี้ครับ อย่าง part แรกก็คือการ movement ครับ อย่างที่2ครับคือการโจมตีและป้องกันครับ และส่วนสุดท้ายครับก็คือ combo นั่นเองครับ 3 part หลักๆก็จะมีดังนี้ครับ มาเข้าดูในส่วนของส่วนแรกเลยดีกว่านะครับ ก็คือส่วนของ การเคลื่อนไหวนะครับ โดยในเกมนี้เป็นเกมต่อสู้3มิติครับที่เราสามารถ เดินไปได้ทั่วทุกที่ในห้องนี้เลยครับ หรือ area นั้นๆ โดยการเดินเนี่ยก็จะมีการเดิน แบบเดินข้างหน้าถอยหลัง แล้วก็เดินข้างครับ นี่คือการเดินข้างหน้านะครับ ส่วนนี้คือการเดินถอยหลัง โดยการกดเดินหน้าเดินหลัง ถ้าสมมติว่าคุณจะเดินข้างครับ ให้คุณกดขึ้นหรือลงเบาๆหนึ่งทีครับ มันจะเรียกว่า side stepping แบบนี้นั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าคุณปล่อยเบาๆแล้วกดค้างเนี่ย มันจะกลายเป็นการ side walking นั่นเองครับ และนอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของการ dash การกระโดด แล้วก็การย่ออีกด้วยครับ ซึ่งการย่อเนี่ยมีประโยชน์เป็นอย่างมากครับ ในส่วนของการป้องกันล่างครับ ส่วนการยืนปกติก็สามารถป้องกันบนได้ครับ แต่แนะนำดีกว่าครับให้เดินถอยหลัง เพราะมันจะช่วยให้คุณเนี่ยป้องกันได้ดีกว่าครับ จากการ ที่บางท่ามันมีท่าโจมตีต่อเนื่องครับ ทีนี้ครับมาในส่วนของการโจมตีนะครับ เกมนี้มี 4 ปุ่ม ก็จะมีต่อยซ้าย ต่อยขวา เตะซ้าย แล้วก็เตะขวานั่นเองครับ ถ้าคุณกดสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะเป็นการต่อยซ้าย กดสามเหลี่ยมต่อยขวา กดกากบาทเตะซ้าย กดวงกลมเตะขวา ซึ่งทั้ง 4 ปุ่มนี้นะครับ จะควบคุมการโจมตีของตัวละครครับ โดยอิงจาก แขนขาอย่างละคู่นั่นเองครับ ซึ่งมันจะรวมไปถึง การออกท่าด้วยนะครับ ว่าท่านั้นจะใช้มือไหนออกขาไหนออก และจะเป็นการเคลื่อนไหวยังไงครับ ซึ่งท่าแต่ละท่าครับ ผมก็จะมา สอนวิธีการ Input นิดหน่อยนะครับ อย่างท่า Iron Hand นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับเฉียงลงไปหน้าครับ Input ก็จะแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการสไลด์ไปเลยข้างหน้า เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ แบบนี้เลยครับ มาดูในส่วนของอีกท่ากันนะครับ ที่จะเป็นท่าทั่วไปเลยนะครับ ก็ มาดูในส่วนของท่าที่ค่อนข้างออกยากนะครับ ซึ่งก็จะเป็นท่า แบบนี้ครับ ท่าที่มีวงเล็บอยู่นะครับ <coughs> มันหมายความว่าท่านั้นเนี่ย ต้องกด เกือบพร้อมกันในจังหวะนั้นครับ ก็คือกดเกือบพร้อมกัน แต่ว่า ไม่ใช่กดพร้อมกันนะครับ ก็คือกับเรากดเร็วมากเลยครับในจังหวะนั้น ก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ คุณสังเกต input ไหมครับว่ามันไม่ได้กดพร้อมกันครับ แต่ว่ามันเกือบพร้อมกัน หรืออีกตัวอย่างท่าหนึ่งครับ นี่ครับแบบนี้เลย และในส่วนของ Wave Dash เดี๋ยวผมพูดถึง พวก Stance ก่อนดีกว่าครับ ถ้าคุณเห็นท่าแบบนี้แล้ว Stance เนี่ยหมายถึงการที่คุณอยู่ในท่วงท่าจังหวะหนึ่ง ที่สามารถนำไปสู่ท่าอื่นตามมาได้ครับ ตามนี้เลย ก็คือวิธีการ command ก็คือคุณเดินไปข้างหน้า แล้วคุณก็กด command ตาม มันก็จะได้ผลลัพธ์อย่างนี้ครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี stance ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีประโยชน์ที่ต่างกันด้วยครับ อย่างของเฮฮาชิเนี่ยก็ จะช่วยให้คุณเนี่ย parry ได้ครับ ในจังหวะนี้ครับ ถ้าศัตรูต่อยมาครับ จะทำการ parry ให้ทันทีเลย ในส่วนต่อมาครับเป็นของ Wave Dash นั่นเองครับ ถ้าคุณเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็คือการกดเดินข้างหน้าแล้วก็สไลด์2ปุ่มนี้ตามครับ แบบนี้ ซึ่งจะตามด้วยท่าต่างๆนั่นเองครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตัวละครที่มีจะเป็นตัวละครตระกูลมิชิมะซะส่วนใหญ่ครับ ตัวละครอื่นๆก็มีบ้างเล็กน้อยครับ แล้วก็มาดูในส่วนของลูกศรนะครับ ลูกศรในคู่ในcommand input เนี่ย สีขาวก็คือคุณกดเบาๆหนึ่งทีครับ ส่วนสีดำก็คือคุณกดค้างนั่นเองครับ ก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ย เดินหนึ่งทีแล้วก็กดค้าง ซึ่งมันจะให้ผลลัพธ์คล้ายๆกับการ dash แต่ว่าตามด้วยท่าต่างๆครับแบบนี้ หรือแบบนี้ และในส่วนต่อมาที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือท่า while rising หรือ crouching อยู่นะครับ while rising เนี่ยก็คือแบบคุณอยู่ในจังหวะโมเมนต์นี้ แล้วมันเป็นจังหวะที่คุณกำลังลุกขึ้นมาพอดี อย่างเช่น while rising สี่เหลี่ยมก็จะเป็น quick iron hand นั่นเอง หรือ dark thruster ในส่วนของ while crouching เนี่ยก็คือคุณกำลังย่อตัวอยู่แล้วกด input ตามที่เกมบอกครับ อย่างเช่นแบบนี้ โอเคครับ มาต่อมาครับ มาดูในส่วนของการป้องกันนั่นเองนะครับ โดยการป้องกันเนี่ยจะมีทั้ง 2 แบบครับ ก็คือ Natural Guard กับ Guarding All นั่นเองครับ Guard All ก็คือป้องกันทุกอย่างครับ ในส่วนของ Natural Guard ก็คือเรายืนอยู่เฉยๆครับ แบบนี้ครับ Natural Guard เนี่ยจะเป็นการยืนป้องกันปกติครับ ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันคือการยืนเฉยๆทำให้เราสามารถโจมตีข้างล่างได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ป้องกัน ท่าโจมตีที่ตามมาครับ เพราะว่าบางท่ามันมีท่าโจมตีที่ตามมาด้วยครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ แบบนี้นั่นเองครับ แต่ถ้า เป็นการป้องกันโดยปกติครับ ก็คือการดันถอยหลังแบบนี้ครับ หรือไม่ก็แบบนี้ ซึ่งการป้องกันศัตรูเนี่ย จะช่วยให้หลังจากที่เราป้องกันเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะทำให้เรา punish ศัตรูได้ครับ หรือก็คือการจัดการกับศัตรูหลังจากที่เราเนี่ยป้องกันครับ ก็คืออารมณ์แบบกับแบบว่าหลังจากที่เราเนี่ย ป้องกันศัตรูแล้วก็ออกท่าต่อเลยครับ ก็จะเป็นการ punish นั่นเอง ซึ่งการกันบนเนี่ยก็จะกันได้ทั้งบน กลาง บนกลาง ซึ่ง High Attack หรือบนเนี่ยจะสามารถป้องกันด้วยการหลบนั่นเองครับ ย่อแบบนี้ High Attack ก็ถือว่าว่าวทันทีเลย ส่วน Middle Attack นะครับ จะสามารถโจมตีได้ทั้งผู้เล่นที่ยืนอยู่หรือย่ออยู่ก็ได้นั่นเองครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของ Low Attack นะครับ ก็คือการกดย่อลงไปอย่างนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ครับ ที่จะช่วยเราป้องกันการโจมตีล่างหรือ Low Attack นั่นเองครับ และบางทีนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูออกท่ามาแล้วเรากันได้พอดีครับ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ย punish ได้นั่นเองครับ แบบนี้ นี่ครับ มันติดอย่างนี้ แสดงว่าในจังหวะนั้นเรา punish ได้ หรือจะแบบนี้ ในจังหวะที่มันติดอย่างนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามที่ป้องกันอยู่เนี่ย สามารถ punish เราได้ทันทีเลย ด้วยท่า While Rising หรือท่าอื่นๆครับ แล้วแต่สถานการณ์และก็ความสะดวกของผู้เล่นณตอนนั้นนั่นเอง โอเคครับ มาดูในส่วนของการต่อคอมโบนะครับ ในการต่อคอมโบเนี่ย มันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 จุดนั่นเองครับ อย่างแรกครับก็คือ Launcher อย่างที่ 2 คือ Juggle อย่างที่ 3 ก็คือ Airborne นั่นเองครับ อย่างแรกนะครับจะ ขอโทษอภัยครับ อย่างแรกครับคือ Launcher Launcher คืออะไรครับ Launcher ก็คือการทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถบังคับได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการลอย ทั้งการติดสตัน อื่นๆว่ากันไปครับ อย่างเช่น แบบนี้ ก็คือศัตรูเนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรได้ในวินาทีนั้นครับ จนกว่าเขาจะนอนลงพื้นอย่างเสร็จสมบูรณ์ถึงจะลุกขึ้นมาได้ หรือจะแบบนี้ครับ ในระหว่างที่ลอยเนี่ยศัตรูก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย โอเคครับ แล้วบางท่าเนี่ย มันจะเป็นแบบ mini juggle ครับ ก็คือ หลังจากที่ launcher นั้นออกปุ๊บครับ ก็จะตามด้วยท่านิดๆหน่อยๆครับ อย่างเช่น Quick Iron Hand กับ Iron Hand ปกติครับ แบบนี้ โอ้ย แบบนี้นั่นเองครับ โอเคละครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นการ juggle นั่นเองครับ การ juggle คืออะไร ก็คือการต่อ combo ไปเรื่อยๆครับ อย่างสมมติว่าผมออกท่านี้ใช่ไหมครับ ผมก็สามารถ ต่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการ juggle ได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือเราต้องดูว่าเราสามารถ juggle ด้วยท่าอะไรต่อได้บ้างหลังจากนั้น อย่างเช่น ในจังหวะนี้ครับ ผม ดันศัตรูขึ้นไป ผมออกท่านี้ได้ นั่นแบบนี้นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้เลยครับว่า damage เนี่ยมันจะดีกว่าครับ แถมยังเป็น wall carry ไปในตัวอีกด้วย ซึ่งท่า juggle เนี่ยมีได้หลายแบบครับ คุณจะทำแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ส่วนบางท่าครับ ไม่สามารถให้ full com ไม่สามารถแบบ juggle ได้ครับ อย่างเช่นท่านี้ครับ ที่ไม่สามารถ juggle ต่อได้ครับ ได้แต่ mini juggle โอเคครับ ในส่วนต่อมาก็คือ Airborne นั่นเองครับ Airborne คืออะไร ก็คือการทำในระหว่างที่เราต่อ combo เนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเนี่ย เกิดการหมุนลงพื้นช่วยต่อระยะเวลาในการทำ combo ของเรานั่นเองครับ ซึ่ง Airborne เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จากท่าโจมตีปกติทั่วไปนะครับ หรือบางทีก็เกิดจาก Counter Hit แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากการที่ผู้เล่นต่อ combo ซะมากกว่าครับ เพราะว่าในจังหวะ Counter Hit ถือว่า เป็นไปได้ยากอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเราฝึกฝนมาเยอะครับ เราก็สามารถที่จะทำให้ศัตรูครับใน Airborne ในระหว่างที่เราออกท่าที่ต้องอาศัยกับ combo ได้ครับ ซึ่งท่า Hell Exile ของ Heihachi ครับ สามารถทำ Airborne ได้ครับ ใน hit แรกนะครับก็คือ Launcher ส่วน hit ที่ตามหลังต่อมาก็คือ Airborne นั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าศัตรูเนี่ยลอยหมุนติ้วลงอากาศเลยครับ ลงพื้นเลย ขออภัยด้วย โอเคครับ ซึ่งถ้าเราเอาสามอย่างมารวมกันเราจะได้อะไรครับ เราก็จะได้ combo ครับ พื้นฐานเลย ในคลิปนี้ผมขอไม่พูดถึง wall combo แล้วก็ combo ประเภทอื่นๆนะครับ ขอแบบ combo พื้นฐานก่อนเลย เดี๋ยวผมทำ combo คร่าวๆให้ดู นี่นะครับก็คือ combo ปกติเลยทำ damage อยู่ที่ 62 damage นั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็ยังมีระบบของ Rage Art Rage นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบที่ช่วยให้ตัวของผู้เล่นครับทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ เห็นไหมครับว่ามันทำ damage แรงมากเลยครับ ยังไม่ทันจบ combo มันก็ 6 ฮิตก็อยู่ที่ 57 damage แล้วครับ มันยังมีทั้ง Rage Art ที่เป็นท่าไม้ตาย หรือ Rage Drive ที่เป็นท่าเผด็จศึกนะครับ ซึ่ง Rage Drive บางทีก็ช่วยให้เราทำ combo ได้ด้วยครับ อย่างเช่นแบบนี้ นี่ครับแบบนี้นี่เอง หรือจะแบบนี้ก็ได้ครับ นี่แหละครับคือรูปแบบของการทำ combo ต่างๆ ที่ผมได้ยกตัวอย่างมาคร่าวๆในวันนี้ครับ ซึ่งถ้าใคร เกิดมีข้อสงสัยหรืองงอะไรผมก็ขออภัยด้วยเพราะว่าแบบ ไม่ได้ทำคลิปอธิบายนานมากเลยครับ ส่วนใหญ่ก็ลงคลิปเล่นเกมเรื่อยเปื่อยครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยลงบ่อยด้วยช่วงนี้แบบ ไม่รู้จะลงอะไรดีครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับผู้คนที่มาดูคลิปนี้ผมก็ขอบคุณจริงๆครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วก็ขออภัยด้วยที่คลิปนี้มีการตัดต่อน้อยครับ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ